ลูกค้าบอกว่าน้ำมันเกียร์เห็นไหมของผมใสติ๋งเลย เจ๊บอกว่าที่มันใสแบบเนี้ยเพราะว่าเจ๊ทำการ flushing ไปให้แล้วไง
ทิ้งเวลา
เอ อ
กองหล่นมาแล้วพร้อมเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหอันนี้คือแบบเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวที่สุด
มันหลุดลงมา
อ่ะ
เลย ขันขันขันน็อตออกมาเมื่อกี้นี้นะคะ
ขาดหรือเปล่าน็อตไอ้น็อตเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วทีเนี้ยกองหลุดมาแบบนี้เลยทุกค
อ่าเขาใส่
นตายห่าแล้ว
แล้วกองไม่หลุดอ่ะ
มันใส่ไม่ดีครับพี่
เหรอ
อันนี้เป็นเคสที่แบบน่ากลัวที่สุดตั้งแต่เจอมานะคะ ทุกคนเมื่อกี้เนี้ยเลย เมื่อกี้นี้เลยนะคะ เจ๊อ่าช่างกำลังขันอ่างเกียร์ออกมาแล้วแบบเจอสภาพแบบกองเกียร์ติดอยู่กับอ่างเกียร์แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแบบโอ้โห มันแบบเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกคน เฮ้ย
ช่างช่วย
กองเกียร์ก็ตันสนิทเลยนะคะ
ตันเหรอ
ทุกคนใช่ตันสนิทเลยค่ะพี่
ห้าหมื่นโลเนี่ย
อืม ได้ค่ะ หลังจากที่เปิดอ่างเกียร์ให้เปิดอ่างเกียร์แล้วนะคะ เจ๊ก็จะทำการใช้น้ำยาอเนกประสงค์ของเจ๊อะค่ะ ฉีดล้างทำความสะอาดนะคะ โซลีนอยด์เกียร์ให้ลูกค้านะคะอ่ะพี่ๆมาดูกันเลยนะคะ ว่าขั้นตอนการทำความสะอาดของเจ๊อะจะเป็นยังไงอ่ะใช้น้ำยาตัวนี้ค่ะอ่ะฉีดเลยพี่ๆเห็นไหมอ่ะพี่ๆจะเห็นโซลีนอยด์ตัวนี้ใช่ไหมคะที่มันดำสนิทเลยเดี๋ยวอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง แล้วก็เนี่ยที่มันดำสนิทเลยแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเจ๊จะจัดการฉีดให้นะคะอ่ะลองดูเลย เอา my god พี่ๆเห็นไหมคะว่ามันดีจริง ๆ เลยนะคะ นั่นแหละพี่ๆเห็นไหมว่ามันดีจริง ๆ เลย อันเนี้ยเจ๊ภูมิใจเสนอมากๆเลยค่ะ